จ้ะเพื่อนๆโดนๆในรอบอ่า สิบสามปีเนาะจ้ะ น้ำ จะลองปั่นจักรยานเขาไปในเมืองซิกบวกนะคะเพื่อนๆอยากกินข้าวโพดข้าวเหนียวต้มจ้ะ แต่ที่นี่มือนี้อากาศมันดีแฟนเล่า แฟนน้ำเพิ่นอ่า ตัดหญ้าจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ล้างอ่า Wintergarten เนาะจ้ะตู้กระจกไอ้ ที่น้ำเอาพักเขานะจ๊ะเพื่อนๆน้ำก็เลยจะลองปั่นจักรยานจ้ะ นอกจากเพื่อนๆคลิปเก่าๆที่น้ำเคยลงก็มีเพื่อนๆถามนะจ๊ะว่า ระยะทางจาก บ้านสาวเมืองศรีอยู่ไป เมืองซิกบวกเนาะจ้ะบ่แม่นบอนเนาะจ้ะจากกิโลสามกิโลนะคะเพื่อนๆไปกลับกะ หกกิโลจ้ะก็บ่เป็นหยังน้ำมาถือว่าปั่นจักรยานสูบโอโซนแล้วก็เอา วิวข้างทางให้เพื่อนๆเบิ่งเนาะจ้ะ เพื่อนๆ สวัสดีจ้าสวัสดีสุภูสุขคนนะจ๊ะเนาะสวัสดีอีกรอบนะคะสวัสดีทั้งคนเก่าและคนใหม่นะคะ ก่อนอื่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ารับชมรับฟังคลิปสาวเมืองศรีคนไกลบ้านเนาะจ้ะที่น้ำปั่นจักรยานไปน้ำอยากกิน ข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะข้าวโพดข้าวเหนียวข้าวกล้ำแบบนี้จ้ะเพื่อนๆนี่จ้ะ อีกอ่าสลึงหนึ่งอ่าหกยูโรเนาะจ้ะเพื่อนๆน้ำได้มากตามจริงน้ำว่าน้ำจะเอามาจากสี่แพ็คจ้ะ แต่มันเหมิดจ้ะเพื่อนๆ คนอ่าเจ้าของร้านเพิ่นว่าเธอมาซื้อเอาไปเหมิดแล้วเพิ่นว่า <laughs> น้ำก็เลยขำนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ เป็นร้านอ่าที่น้ำไปนี่เป็นร้านอ่าของคนเวียดนามนะคะ มักกินหลายจ้ะเพื่อนๆ นี่จ้ะแล้วน้ำก็ได้อันนี้เป็นปลาเข็งเนาะจ้ะ ปลาเข็งนี่สี่โตเนาะจ้ะเพื่อนๆราคาข้าวของกะ จะ แพงแน่จักหน่อยจ้ะเพื่อนๆเพราะว่ามันเป็นของมาจากบ้านเฮาจ้ะ บ่ได้โฆษณาให้เพิ่นด้วยจ้ะอยู่นี่มันอ่า สี่ยูโรเก้า เก้าสลึงจ้ะเพื่อนๆภาษาบ้านเฮาเนาะจ้ะ เส้นหมี่นะคะเพื่อนๆเอ้ยเส้นขนมจีนน้ำมักกินยี่ห้อนี้เด้อจ้ะบ่ได้โฆษณาให้เพิ่นนะคะ นี่จ้ะ น้ำก็เลยอ่า ซื้อเอา เครื่องปรุงของอ่า ผัดกะเพราจ้ะเพื่อนๆยี่ห้ออ่าโบโรเนาะจ้ะมาไว้ว่าสิเฮ็ดผัดกะเพราให้สามีนะคะ ไปเห็นบักม่วงจ้ะเพื่อนๆบักม่วงที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี่สี่หน่วยนี่สิบ สิบเอ็ดยูโรเนาะจ้ะ น้ำจะซื้อมาน้ำว่าน้ำจะเฮ็ดข้าวเหนียวบักม่วงกินจ้ะ ราคาบักม่วง บักม่วงนี่เป็นบักม่วงอ่า ของ ร้านร้านเวียดนามนะคะเพื่อนๆจะ จะถูกกว่าบักม่วงอันน้ำดอกไม้บ้านเฮาอยู่จ้ะก็โอเคอยู่นะคะราคาประมาณนี้เนาะจ้ะถ้าน้ำดอกไม้ก็ยี่สิบกิโลนึงก็ ยี่สิบอ่าสามยี่สิบห้าแล้วแต่เจ้าของร้านเพิ่นนั่นนี่นะคะ หน่วยน้ำก็ซื้อมากินอยู่จ้ะเพิ่นจะหอมแซ่บคือกันกับบักม่วงอ่าอกล่องนะคะเพื่อนๆนะคะน้ำซื้อมาน้ำซื้อมากินแล้วก็น้ำว่ามันอร่อยดีค่ะราคาก็พอจับต้องได้ค่ะบักม่วงเนาะค่ะ น้ำก็เลย ลดค่าใช้จ่ายลงจ้ะบ่ซื้อน้ำบักม่วงน้ำดอกไม้ซื้อบักม่วงอ่า ของอ่าร้านนะ เวียดนามแทนบักม่วงน้ำดอกไม้จ้ะเพื่อนๆ เห็นแล้วน้ำลายไหลจ้ะอยากกินแห้งนี่ มากน้ำมากต้มกิน ถ้าเพื่อนๆผู้ใดหูกะแล้วไปผู้ใดบ่หูกะ เอามาบ่ต้องเวฟด้วยจ้ะเพื่อนๆต้มคือกันกับเฮาต้มอ่าข้าวโพดบ้านเฮานะคะแล้วเอาเกลือลงนะคะ รสชาติเพิ่นจะ แซ่บคือข้าวโพดข้าวเหนียวบ้านเฮาเลยจ้ะรสชาติบ่ต่างกันจากที่เฮาซื้ออยู่บ้านน่ะต้มเลยจ้ะ อยู่ต่างแดนเนาะจ้ะเพิ่นอัดมาจังซี่ก็กินแบบนี้ล่ะจ้ะเพื่อนๆเฮ็ดจั่งใดได้ นี่จ้ะเพื่อนๆปั่นจักรยานไปเพื่อสิ่งนี้ค่ะไฮไลท์ของคลิปเนาะจ้ะแต่ใดก็ได้อ่าบักม่วงสุกมานำเนาะจ้ะคลิปนี้นะคะ ปั่นจักรยานจากเมืองโลมาไปซิกบวกจ้ะเพื่อนๆอยากกินข้าวโพดข้าวเหนียวจ้ะ แต่ว่าอ่าแฟนเพิ่นตัดหญ้าเนาะค่ะเนาะเพิ่นทำความสะอาดข้างๆบ้านนะคะน้ำก็เลยถือโอกาสปั่นจักรยานออกกำลังกายไปนะได้มาสองแพ็คจ้ะเพื่อนๆ <laughs> ไปซื้อบ่อยจนเจ้าของร้านมันบอกว่า น้ำว่าน้ำจะเอามาจากสี่แพ็คด้วยจ้ะเพื่อนๆแต่ว่าได้มาสองแพ็คจ้ะ ถามเพิ่นว่าเธอมีอีกบ่ท่าน เขาบอกว่าโอ๊ยหมดแล้วเขาวางสีบัดนาเธอจังมาเอาใหม่เขากำลังสั่งอยู่จ้ะ ที่น้ำไปเห็นไปพอน้ำข้าวโพดลงก็มีเพื่อนๆหลายคนเนาะค่ะเพิ่นมักกินมันก็ไปซื้อเอาซื้อเอาจ้ะมันเลยว่าอันโอ้ขอบใจหลายๆที่โพสให้ฉันเพิ่นว่า <laughs>